สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสไตล์PHUVADONครับ คลิปนี้พามาชมธนูทองนะครับผม ทีมงานรถขุดธนูทองครับ มาขุดบ่อไกลอยู่นะครับ บ่อนี้ผมเพิ่งมาถ่ายครั้งแรกครับผม ดินเหนียวเหนียวเหนียวฮะ ดูซานนี่ฮะสองร้อยซีขึ้นไปยืนอยู่สูงมากเลยงานทอยดินนะครับ วิ่งไม่ไกลครับผม วิ่งไปเทตรงตรงนี้แหละ งานดีงานเยอะมากเลยครับทำไม่ได้หยุดไม่ได้เซานะ ดูเจ้าสัตว์นี่ฮะ ขุดดินอยู่ข้างบนตัวใหญ่มากทุกคน ดูสามสิบบุ้งกีใกล้เต็มแล้วนะเอออัดเป็นอัดเลยนะดูครับ ตักเยอะมากอะคิวกว่านะครับบุ้งกีเนี่ยเออกระบะข้างนี้ เริ่มเริ่มปริออกแล้ว <laughs> เต็มเอาสมอแดงครับผม คงไม่ได้ตามไปชมขึ้นบ่อนะไปละนี่น้องใหม่ของทีมงานนะเพิ่งถอยมาใหม่ ได้เกือบสองเดือนแล้วนะครับ ประมาณ รถใหม่นะครับผม สีสันสวยงามมากครับ ดูล้อเลดเรียมกริบ โอ้โห เจ ที อะไรอีกก็ไม่รู้นะ ชื่ออู่เขา ไม้จิ้มฟัน ดินเหนียวนะฮะเนี่ยตรงเนี้ยโดนฝนด้วย จะไถนายังไถไม่ได้เลยครับ ตกมาจะเป็นน้ำก็ไม่เป็นนะครับมาตกพอแบบ เหนียวเหนียวนะทุกคน สวัสดีแล้วก็ทักทายไปยังทีมงานด้วยนะครับผม ทีมงานธนูทองครับผม สระลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวทุกคน ดินนี่เป็นหมื่นๆเที่ยวฮะ มา พร้อมแล้ว ยัง พร้อมเสิร์ฟแล้วทุกคน หล่อจัดนะคันนี้ ตักที่สองครับผม ตักที่สองนี่เห็นดินแล้วฮะ สามฮะ ชอบบุ้งกีมากเลยนะบุ้งกีใหญ่มากเลยทุกคน ตักนี้สะใจมากนะ สายแบกฮะสายแบก เดี๋ยวดินมันแน่นนะดินไม่ยุบนะ ดินพวกนี้มันดีอยู่มันเหนียวแต่มันแน่นไวนะฮะ ตักสุดท้ายแล้วครับ รู้ได้ไงเหรอมันเต็มครับผม ว้า พอแล้วลูกพี่ เสียงนิ่มๆเลยฮะ ทีมงานนี้ฮิโน่เยอะมากเลยนะครับ นี่ก็ฮิโน่ อันนั้นก็ฮิโน่นะครับ ฮิโน่หมดเลย มา พร้อมเสิร์ฟ โอ้ โอ้ยเสียวชนจงอาง เสียวเมื่อกี้ชนกงจงอางนะเมื่อกี้ ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมเหมือนเดิมครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปนะครับผม อันนี้ผมก็ขี่รถขี่รถมาเรื่อยๆนะครับขี่รถมาตะเวนหาถ่ายนะ มาเจอครับ ไม่ได้ดีลกับทีมงานนะครับก็คือ เราผ่านมาเราเจอเราว่างเราก็ถ่ายนะทุกคน เราทำธุระบ้างอะไรบ้างครับผ่านมาก็ เห็นก็ถ่ายครับ เนี่ยรถแมคโครใหญ่นะก็ได้เที่ยวดีนะครับผมนี่ ตักแป๊บเดียวเต็มแป๊บเดียวเต็ม ได้เที่ยวไวฮะ เต็มเป็นที่เรียบร้อยฮะ อืม เขาเล็กๆเองนะ มองจากข้างใน สบายสบายฮะ มาดู ฮิโน่ฟูโซ ฮิโน่ ซูโม่เออปะโถเอ้ย เรียกถูกเรียกถูก หาไม้จิ้มฟันอีกแล้วหรือเปล่า คันใหญ่สะใจมากฮะ พวกคนขับนี้ก็น่าจะมีเสียวมากฮะ ยืนอยู่ข้างบนเนาะอย่างสูงอะครับ มาพร้อมเสิร์ฟแล้ว หกล้อยางใหญ่ครับผมโซนภาคกลาง พูดทุกคลิปเลยครับ อืม เออ อันนี้สายบุญครับผม เมื่อบุญที่แล้วก็เจอกันอยู่นะฮะ ผมไม่ได้ทักทาย แล้วสิบเก้านี้สิบเก้ากรกฎาคมนี้ไม่รู้แกจะได้ไปหรือเปล่านะครับคันนี้ แล้วผมเองก็จะตามไปถ่ายอีกเช่นเคยครับผม <laughs> ต่อคิวรอเลยนะครับรถดั้มนี่ อันนี้ก็มารอแล้วสองคันฮะ วิ่งไม่ไกลนะครับ มันลัดไปนี้ไม่ได้ถ้าลัดไปนี้ได้เขาก็คงไปกัน ก็อ้อมอ้อมนิดนึง เห็นเขาเลี้ยวเข้าตรงนี้นะผมเองก็ไม่รู้หรอกยังไม่ได้เข้าไป มาชมตักสุดท้ายครับผม นี่ได้ที่ยืนดีมากเลยนะที่ยืนไม่ยุบเลยนะ ที่ยืนดีก็ออกตัวก็สบายครับผม บ้า ซูโม่ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคันนี้ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลขุดมาก็เห็นวิ่งกับทีมงานตลอดนะ เครื่องถึกเครื่องทนมากนะ มาดูสมอเงินอีกหนึ่งคันครับผมคันนี้ สมอเงิน สีขาว คันนี้ก็มาใหม่เหมือนกันนะแต่ว่ามาก่อนคันสีคันนี้ครับมาก่อน อันนี้ก็ใหม่เหมือนกัน โอ้ตักเยอะมากเลย นี่ครับแป๊บเดียวเต็มนะ รถดั้มนี่สั่นตึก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 เลยนะ ดูครับดูครับอย่างเยอะ เดี๋ยวเราก็จากลากันไปด้วยสมอเงินคันนี้นะครับผม ไม่อะไรหรอกเดี๋ยวผมจะอาศัยวิ่งตามตูดเขาไปนะ เผื่อรถมันสวนกันนะทุกคน ก็ฝากขอบคุณไปยังทีมงานด้วยนะครับผม ขออนุญาตถ่ายทำด้วยนะครับ มาถ่ายหลายครั้งแล้วแหละ แต่บ่อนี้เป็นบ่อบ่อแรกครับเอ้ยบ่อนี้เป็นครั้งแรกนะที่มาถ่าย เนี่ยเสียงเทอยู่ด้านหลังเนี่ยนะทุกคน เต็ม โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ